ตลาดสดพระราม4ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวจากใบชาออร์แกนิก ธัญพืชตราไร่ทิพย์ อิ่มกับสารพัดอาหารพื้นถิ่นเมืองคอนกันแล้ว รถเมย์ก็ไม่พลาดที่จะจิบชาสูตรเด็ดของร้านโกโด่ง ซึ่งบอกเลยว่าหวานมันกำลังดีทีเดียว
เขาบอกว่าวัฒนธรรมการกินน้ำชาแก้วเดียวอะค่ะ สร้างคนเยอะแยะมากมายเลยในเมืองนคร
ยังไงคะ
สร้างวงสนทนา สร้างองค์ความรู้สร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แก้วเดียวคุยกันได้ 2-3 ชั่วโมงทั้งคืนก็ได้
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เทน้ำชาใสตามไปเรื่อยๆแม่
ประมาณนั้น
เอามาเปิดวงน้ำชาไปด้วยกันค่ะ เนาะ
ต้องคนไหมข้างล่างมันเป็นนม
เอาเหรอโอเค
ใช่
เขาน่าจะคนมาแล้วหนูเดา ยังเขาไม่ค่อยทานกาแฟกันเหรอทำไมเขาดื่มน้ำชามากกว่าคะ
ก็ถ้าสมมติกลางวันก็ทานกาแฟนี่แหละค่ะ ร้อนใช่ไหม
ข้นมาก เข้มข้นมากใครที่เป็นสายแบบว่าชาโรตีคุณมานครเลยนะไม่ผิดหวังจริง ที่นี่กินถึงเที่ยงคืนนะคะแล้วมีร้านเยอะมากมีหลายบังมากหรือไม่ก็หลายโกโกกับบังถ้ามาที่นี่คุณเลือกเข้าไปเลยได้เนาะ
ได้ ค่ะทุกร้านทุกร้านมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ
อร่อยทุกร้าน
อร่อยทุกร้าน
จริงๆ สุดยอดจริงๆ
ร้านน้ำชาในภาคใต้มีเกือบทุกหัวระแหงของถนนเลยล่ะค่ะ การดื่มน้ำชาเป็นวัฒนธรรมของชาวมุสลิม ซึ่งมีมานานมากๆ ถือเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตประจำวัน ซึ่งจะเป็นร้านบ้านๆ มีคนในชุมชนมานั่งจิบชากันค่ะ แต่ในปัจจุบันร้านน้ำชาบางร้านมีการปรับรูปแบบให้ทันสมัยมากขึ้น เมนูหน้าตาสวยงาม เหมาะกับคนรุ่นใหม่ ที่ชอบถ่ายรูป chic chic cool cool เช็คอินเก๋ๆอ่ะ จิบชาร้อนของร้านโกโด่งไปแล้ว คราวนี้ก็มาลองชาเย็นดูบ้าง ซึ่งเขาจะเสิร์ฟมาในภาชนะเก่าๆ ให้อารมณ์ย้อนยุค เข้ากับบรรยากาศของร้านฝุดๆเลยละค่ะ
เห็นว่ามันจะเป็น ใบชาที่มาจากแบบทางฝั่งเพื่อนบ้านเราอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะที่นี่ไม่หมักชาเองเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือชาทางฝั่งเพื่อนบ้านมารวมกับชาไทยค่ะ แล้วก็เราก็ ลองผิดลองถูกจนได้สูตรชาของตัวเองอะค่ะ มันจะเข้มข้น
อ๋อ มันจะหอม
หอมชาค่ะ
ใช่มันจัดจ้านเข้มข้น หอม
ค่ะ
หอมมันน่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ผิดหวังค่ะ จะชาร้อนหรือชาเย็นของเขาก็ดีหมด อัตลักษณ์อีกหนึ่งอย่างที่คู่กับร้านน้ำชา ก็ต้องโรตี ซึ่งโรตีร้านโกโด่งข้าวมันแกง มีโรตีให้เลือกเยอะมาก แต่พี่ยุจัดมาให้รถเมล์4อย่างเด็ดๆทั้งนั้น
ของหวานที่นี่มาแล้วคุณต้องไม่พลาดการทานโรตีสารพัดอย่าง ไปดูเมนูบางทีตกใจเพราะว่า หน้ากระดานยาวมากแล้วมีโรตีทิชชู่โรตีกรอบโรตีตบโรตีโอวัลตินโรตีแกงโรตีเต็มไปหมดเลยอะ
ยาวเยอะมาก ความหลากหลายบางทีมันก็ดึงดูดลูกค้าค่ะแล้วก็แต่ละอย่างพอมันเอามา
นะ
mix รวมกับโรตีมันก็ได้รสชาติที่ต่างกันค่ะอันนี้คือโรตีทิชชู่ค่ะเป็นโรตีธรรมดาแต่เราทำให้มันใหญ่ขึ้นได้ดูน่าสนใจขึ้น
มันจะเป็นแผ่นแบนๆเลย
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ใช้วิธีทำนานนานเหมือนกันนะคะ
นานนิดนึงค่ะ
เราเห็นที่เป็นแบบเป็นรถเข็นบางทีเขาจะไม่ค่อยทำเมนูนี้ให้เพราะว่ามันใช้เวลานานแล้วบางทีเตามันใหญ่ไม่พอ
ใช่ค่ะ
ต้องเป็นเตาที่ร้านอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำแตง ขนมหม้อแกงราคา
อันนี้เป็นโรตีไข่แล้วก็มีน้ำตาลกับนมข้นมาให้
อันนี้โรตีทำ อันนี้คือโรตีแกงค่ะ
อันนี้ จริงๆเป็นของคาว
ใช่ค่ะ
เนาะอันนี้เป็นแกงอะไรคะ
อันนี้แกงกุ้งค่ะ
อ๋อทำเป็นแกงกุ้งเหรอคะ
ก็คือเป็นตัวเดียวกับที่ทานกับข้าวค่ะแต่เรามาทานกับแป้งโรตีก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ความอร่อยของโรตีแกงอยู่ที่น้ำแกงเข้มข้น ส่วนโรตีนั้นบอกเลย ผ่านการตบตบ แล้วก็ตบทำให้แป้งทั้งเหนียวทั้งนุ่ม คุณคะ เต็ม10ไม่หักค่ะ จากโรตีแกง พี่ยุขอนำเหนอสุดยอดความโรตีของร้าน นั่นก็คือ
อันนี้
อันนี้เป็นเมนูโรตีพระธาตุภูเขาไฟค่ะ
ภูเขาไฟมีคำว่าพระธาตุด้วยเพราะว่ามานคร
ใช่ค่ะ
ข้างในมีอะไรบ้างคะ
ข้างในมันจะกลวงค่ะค่ะ
บางที่ก็ตั้งชื่อว่าโรตีภูเขาไฟแล้วแต่เจ้าแต่ละที่ก็จะเรียกไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้เนาะไอ้ยะไอ้ยะ
เฉยๆค่ะ ค่ะ
อ่ะหนูต้องกินข้างบนนี่แหละ ไม่น่าเชื่อว่าแป้งโรตีคือแป้งเดียวกันแต่มันทำขนมหน้าตาออกมาได้หลากหลายแบบมากจริงๆเนาะ
ค่ะ ที่นี่แป้งโรตีจะหวานมันเค็มพอดีเลยค่ะ แต่นี่อาจจะหวานนิดนึง
เพราะว่าโอมจะอยู่ข้างบน
เพราะว่าจะอยู่ข้างบน
สุดยอด
และเป็นตัวท็อปเลยน้องรถเมย์ทาน
วันนี้รถเมย์จัดแต่ตัวท็อปทั้งนั้นเลย ทั้งอาหาร โรตี และน้ำชา ซึ่งบอกเลยว่ามาโกโดข้าวมันแกง มีครบทุกอย่าง ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ที่สะท้อนความเป็นอยู่ แสนเรียบง่ายของคนคอนเลยทีเดียวค่ะ และถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน นอกจากวัฒนธรรมการกินแล้ว ช่วงหน้ารถเมย์จะพาไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนคอนนับถือ โดยเฉพาะสายมู ห้ามพลาด
ฝั่งนี้จะเป็นโซนของตะพานบุญสังเกตได้ด้านบนเห็นไหมคะก็จะมีผ้าขาวม้า ที่หลายๆคนเอามาไหว้
ขอเป็นตัวแทนให้คนทางบ้านนะครับโมทนาบุญกับเรานะอธิษฐานจิตกันเอานะครับคนที่กำลังดูอยู่ ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะตานะสาธุ ช่วยลูกหลานด้วยนะ
ตลาดสดพระราม 4